เออ โทรหาใครเหรอ อ๋อ โอ้ อ่าโทรหาใครอะคะ อะโหล โอ้โทรหาใครเอาดูปฏิทินนะว่าจะไปไหนล่ะคะ อ๋อ จะไปเที่ยวไหนคะอยุธยาหรือกรุงเทพเหรอคะ อ๋อเหรอ ฮัลโหล อ๋อ โอ้ อ๋อ ฮัลโหลฮัลโหลโอเค อ๋อฮัลโหลฮัลโหลโอ้โอ้โอ้ไปโรงเรียนได้แล้วนะคะเนี่ยอ่ะ อะไรบิดออกสิ ฮัลโหล อ่ะตูดตูดตูด ฮัลโหลตูดตูด <laughs> ฮัลโหลยังไงฮัลโหล อาจจะไปไหนหนูฮัลโหลหนูจะไปไหน <laughs> ฮัลโหลจุ๊บแม่ก่อนจุ๊บแม่ อ่ะจุ๊บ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  <laughs> ฮัลโหลฮัลโหลดูปฏิทินด้วยจะไปไหนเนี่ยเมื่อกี้จะไปไหนหนูจะไปไหน
Mama.
อัน อัน อ่า อ่า เดี๋ยวสิจะไปไหนหนูจะไปเที่ยวไหนเปิดปฏิทินเลยหนูจะไปวันไหนชี้เลยจะไปวันไหน อืม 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 โอเคโอเคไปไว้ที่เดิมด้วยไปไว้ที่เดิมนักธุรกิจอ่ะเออ เออเออเออ เออ จะไปซื้อรถเมล์เหรอ ฮะ หนูจะไปซื้อรถเมล์เหรอ อ่า อืม อ่ายังไม่ คุยกับใครอ่ะ ฮะ อ๋อ อาหมูได้ยินแม่ไหมคะ อ่าได้ยินแม่ไหมคะ ฮัลโหล